สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ Rejoice Olay Natural White น้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่ เข้าสู่ชั่วโมงที่ สิบห้า ของการตามหาสาวงามของเจ๊แหม่มณสถานที่แห่งนี้ตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งที่นี่เป็นดินแดนอันล้ำค่าที่ผสมผสานวัฒนธรรมและมนต์เสน่ห์มากมายแต่สิ่งที่แฝงไปด้วยความมหัศจรรย์จนถูกขนานนามให้เป็นหนึ่งใน Unseen Thailand นั่นก็คือเมืองบาดาล เมืองบาดาลในอดีตเป็นวัดวังวิเวการามที่หลวงพ่ออุตมะและชาวบ้านหลายเชื้อชาติหลากวัฒนธรรมได้ร่วมการสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก แต่ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ก็มีการก่อสร้างเขื่อนเขาแหลมทำให้น้ำเข้าท่วมตัวอำเภอสังขละบุรีเก่ารวมทั้งวัดวังวิเวการามด้วย หลวงพ่ออุตมะจึงได้ย้ายวัดมาอยู่บนเนินเขาซึ่งวัดวังวิเวการามแห่งนี้ก่อสร้างด้วยศิลปะแบบพม่าเป็นวัดจำพรรษาของหลวงพ่ออุตมะซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของประชาชนชาวไทยชาวมอญรวมทั้งชาวกะเหรี่ยงและพม่าที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้นส่วนวัดเดิมได้จมอยู่ใต้น้ำมานานนับสิบปีทำให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว Unseen Thailand ในชื่อเมืองบาดาล
พี่สวัสดีครับ สวัสดีครับเจ๊แหม่มจาก Miss Country Girl Thailand ช่องสามครับพี่มาทำอะไรจด
อ๋อ มาจดมิเตอร์น้ำ
อ๋อพี่แสดงว่าพี่มาบ่อยพี่เคยเห็นผู้หญิงสวยๆแถวนี้บ้างไหมมีไหม
น่าจะมีถ้าเดินไปข้างล่างมันจะมีร้านเสริมสวยมีมี
อ๋อมีร้านเสริมสวยเหรอ
ค่ะ
เหมือนจะได้เรื่องแล้วล่ะครับแหม่พี่ก็จดมิเตอร์น้ำมาทุกบ้านน่าลุ้นนะครับว่าจะได้คนเพิ่มแล้วล่ะครับเจ๊แหม่ม
อ่าโอเคพี่ขอบคุณมากนะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห
ดีเจเจ๊แหม่มจาก Miss Country Girl
คนเยอะเลย ล่ะครับแหม่อย่างนี้ต้องได้สักคนนะสิครับ
Thailand สวัสดีครับเขาบอกว่าที่นี่มีผู้หญิงสวยๆชื่อน้องจัน สวัสดีน้องจันน้องจันมานี่ลูกมาหาพี่เจ๊แหม่มหน่อยแล้ว
ไม่เอายังไม่ได้สวยค่ะ
ไม่เป็นไรอย่ามาไม่อย่ามาโอ้โหส้มตายแล้วพี่ว่าพี่สวยแล้วนะพี่เจอหนูพี่แพ้เลยเดี๋ยวก่อนจันจันอายุเท่าไหร่แล้ว
ค่ะยี่สิบสามค่ะ
ยี่สิบสามใช่ไหมพี่เจ๊แหม่มจะชวนไปโชว์ความสามารถเอาความสามารถที่เรามีอะไรก็ได้
ทำอะไรหนูทำไม่เป็น
ไม่เดี๋ยวพี่ไปสอนเองแล้วทำอะไรเป็นบ้างลำไหนลองลำซิอ่ะอ่ะนิดหน่อยนิดหน่อยอ่ะลองลำอ่ะ
นิดหน่อยค่ะ ทำอะไรคะ
อะไรก็ได้ที่เป็นศิลปะวัฒนธรรมของเราอะไรที่ชาวมอญอ่ะเอออย่างเงี้ย ปกติลำเอออย่างงี้อย่างงี้ได้ใช่ไหม เอาเปล่า
ลองดู
อ่ะลองดู
ได้อีกคนนึงแล้วครับจัดงานบุญอยู่แหมก็โชคดีเลยล่ะครับสาวคนนี้
โอเคโอเค แล้วเดี๋ยวฝากไปเชียร์กันด้วยหกโมงเย็นวันนี้ ผู้หญิงสวยๆผิวขาวใสผมยาวสวยแล้วก็รักบ้านเกิดบอกเจ๊แหม่มหน่อยแล้วเดี๋ยวจะพาไปดังที่กรุงเทพสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะอย่าเพิ่งมานี่ไปไหนไปไหน
แหม่ถึงกับหนีไม่รู้ว่ากลัวกล้องหรือว่ากลัวเจ๊แหม่มกันแน่ล่ะครับ
จะหนีจะไปไหนล่ะ
ยังหาสาวงามไม่ได้ก็พักทานอาหารอร่อยๆกันก่อนละครับ
เหรอแล้วนี่อะไร โอ้ยอะไรอ่ะ กล้วย กล้วยหยวก หยวกกล้วยเหรอ โอเคอ่ะนั่นนั่นหนูเอาจานหนึ่งเอาหนูจาน
และนี่คือขนมจีนน้ำยาหยวกกล้วยอาหารท้องถิ่นที่หาทานได้ที่นี่ที่เดียวเป็นอาหารที่ชาวมอญมักจะทำในงานบุญจนรสชาติอยู่คู่ชุมชนมาช้านานด้วยวิถีชีวิตที่เรียบง่ายกับวัตถุดิบที่มีอยู่ในชุมชนแห่งนี้จึงเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของชุมชนพอเพียงและอนุรักษ์วิถีชีวิตที่มีมาอย่างช้านานให้สืบทอดต่อไป
นี่ค่ะขนมจีนน้ำยาหยวกกล้วยแล้วเหรอคะเนี่ย
เหรอ มาเร็วๆฉันบอกว่าช้ากันอยู่ ว้าย
ว้าย
อะไร
สวัสดีค่ะนี่ค่ะเจ๊แหม่ม
อ้าว ฉันฉันก็ว่า
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว เมื่อกี้หางตาฉันก็ทำไมคนเสิร์ฟทำไมมันใส่หมวกอะไรอย่างนี้วะ
เซอร์ไพร
เวทมากเลย
ส์ จ้า
วันนั้นน่ะพี่จำได้แล้วไอ้วันที่พี่ไปเลือกอ่ะแล้วมันมีหยวกกล้วย
อ่า เออดังมากเลยนะถ้ามาต้องกินแล้วรสชาติมัน
ใช่ต้องกินที่นี่เลย
รสชาติมันอร่อยมากเลย
เหรอเหรอเดี๋ยวเดี๋ยว
มีแค่นี้ที่นี่เท่านั้น
เออมีที่นี่อืม
แล้วเดี๋ยวเธอไปกับฉันเหรอ
ไปด้วย
มาทำอะไรอ่ะ
ไปด้วยไง
เอ้าแล้วไม่เสิร์ฟต่อล่ะ
ไปจบแล้วหรือไม่ทัน
ไม่มีเวลา
งานมีตอนเย็นงาน
จะมาช่วยเจ๊เหรอไอ้จริงอ่ะ
เออ เออ
อ๋อ
ไปเลยไปเลยไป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 เดี๋ยวไม่ทัน
ไม่ได้นางก็แย่เหมือนกันนะ
ตรงไปเรื่อยๆเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูพาเข้าเดี๋ยวหนูพาเข้าไปในซอย
เมื่อเช้า เหรอ
มีผู้หญิงสวยๆเยอะแยะเลยพื้นบ้านพื้นบ้านน่ารักน่ารักเลย
นี่ไง
จัดไปเลยจัดไปเลยจัดไปเลย
อุ้ย เดี๋ยวก่อนผมสวยมากเลยอ่ะอุ้ย
โอ้โห
คุณน้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก่อนทำไมผมสวยจังเลยอ่ะไปทำอะไรมา เดี๋ยว
ไม่ได้ทำอะไรค่ะแค่สระ
อย่ามาไม่ได้ทำจริงเปล่า
เอออย่ามาไม่ได้ทำสิดูสิ
แค่สระแล้วใช้ครีมนวดธรรมดาค่ะไม่เคยเข้าร้าน
เหรอไม่แต่ผมยาวขอโทษลูก
ไม่เคยเข้าร้านเหรอไม่เคยเข้าร้านทำผมด้วยเขาทำ
เหรอ
เขาดูแลผมเอง
ไว้ยาวมาตั้งแต่มสามแล้วค่ะไม่ได้ตัด
เหรอผมลื่นมากเลยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยว
อ๋อ ฮะ
ชื่อน้องอะไรลูก
โยวาค่ะ
โยวา
น้องโยวา
เหรอโยวาอายุเท่าไหร่
สิบแปดค่ะ
สิบแปด เดี๋ยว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 พี่เจ๊แหม่มจะพาหนูไปที่ Miss Country Girl Thailand หนูทำเพื่อคนที่หนูอาศัยอยู่ที่นี่
ในในชุมชนหมู่บ้าน
เออ
เงินรางวัลหนึ่งล้านบาท
นะ
แม่ที่สุดเลย
และน้องก็ตกลงไปร่วมงานในเย็นวันนี้อีกคนนึงแล้วล่ะครับ อืมเดินเดินอยู่อุ๊ยเจออีกคนนึงแล้วล่ะครับ
เป็นประกวดเป็นประกวดเฟ้นหาสาวงานในแบบหมู่บ้านแสดงความสามารถพิเศษเพื่อชุมชน
นะไปเถอะไปเถอะขอร้อง
นะคะ จะไม่ทันแล้วขาดอีกหลายคนเลย
เออไม่ไหวแล้ววันนี้เดินทั้งวันละ
นะ ได้นะไปเถอะเนาะ
ได้ไหม
โอเคไปค่ะ
โอเคไปลูก
โอเค
ไป ไป
นี่ตอนเย็นนะห้ามห้ามห้ามเบี้ยวนะห้ามเบี้ยว
ไป
โอเค
นะเจอกันเจอกันสัญญา
สัญญาค่ะ
ไปเลยไปเลยไปสวยให้ดูด้วยไปไปไป
โอเคมาเลยสัญญาเจอกันนะ โอเคได้ได้จะต้องขอบคุณค่ะ
เหรอแล้วบ้านพี่ไม่มีสวยๆเลยเหรอเหรออายุเท่าไหร่ยี่ห้ายัง ทูตสาวที่จะไปแบบว่าโชว์ความเป็นศิลปะวัฒนธรรม อันนี้แบบคิดไม่ถึงเลยอ่ะคือ ลืมไปแล้วว่าตัวเองเป็นดีเจ
นี่แหละดีเจความเป็นดีเจของพี่จัดไปเลย
แม่สองคนนี้คิดแบบนี้ได้ก็คงจะทุ่นแรงได้น่าดูแหละครับแต่เขาจะให้ใช้ไหมล่ะครับเนี่ย
สาวประจำตำบลแต่ละตำบลที่สังขบุรีน้องขอเวลาสักนิดหนึ่งประกาศให้
ในการโปรโมท
ได้ไหมครับ
ครับผมได้เลย
ต้องต้องจ่ายตังค์ไหม
ฟรีไม่ฟรี
ครับผม
ไม่มีสปอนเซอร์ใช่ไหม
ไม่มีครับ
โอเค
ได้ผลครับพี่เขาใจดีอนุญาตให้ใช้กระจายเสียงได้ด้วยล่ะครับ
วันนี้จะมาโปรโมทค่ะ
ใช่
ได้ยินอย่างนี้เหรอ
ใช่
ที่ดีใจนะครับแล้วก็ตื่นเต้นด้วยนะครับที่ดีเจเจ๊แหม่มแล้วก็น้องอิมวชิตะครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่วันนี้ต้องบอกบอกพี่พี่ก่อนนะครับแล้วก็บอกคุณผู้ฟังที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่จุดสองห้า ที่สังขบุรี
เราต้องตามหาสาวๆในชาวบ้านในหมู่บ้านนี้เพื่อเพื่อมาประกวด
ใช่
เงินรางวัลเท่าไหร่คะเจ๊
หนึ่งล้านบาท
โอ้แม่จ้าเย็นนี้เย็นนี้เวลาประมาณห้าโมง
ใช่
รีบมาตรงจุดชมวิวเลยวันนี้เรียกว่างานเนี่ยจัดยิ่งใหญ่เลยและที่สำคัญเนี่ยเป็นลูกหลานของชาวบ้านที่นี่ทั้งนั้นเลย
ใช่
ที่เนี่ยคนทั้งประเทศก็จะรู้ว่าสังขะเสน่ห์เป็นยังไงอ่า
ใช่นะฮะยังไงขอบคุณพี่ดีเจมากๆเลย
ก็เรียกว่าได้กระจายเสียงฟรีไม่คิดตังค์กันด้วยล่ะครับ และตอนนี้เจ๊แหม่มและหนูอิมอิมก็พร้อมที่จะเริ่มงานคัดเลือกในวันแรกเพื่อคัดสาวงามในชุมชนให้เหลือเพียงหกคนกันแล้วล่ะครับงานในวันนี้จะสนุกแค่ไหนช่วงหน้าห้ามพลาดครับ